เดินสายกลาง ผมก็ย้ำกับแฟนรายการทุกท่าน ว่ารายการแบบนี้เนี่ยมันเป็นรายการที่เน้นความเชื่อและความศรัทธา ผมบอกว่าความศรัทธากับงมงายมันเส้นบางๆ ถ้าท่านถลำเข้าสู่ความงมงายนะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะถลำเข้าสู่ความศรัทธาท่านก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนั้นท่านมาดูผมผมไม่ได้บอกให้ท่านงมงาย ผมบอกให้ท่านตั้งอยู่ด้วยความศรัทธา ถ้าศรัทธามากไปโดยไม่มีเหตุผลมันจะเข้าไปสู่ความงมงาย ความงมงายมีแต่เสียไม่มีได้ นั้นการอยู่ตรงนี้ผมมาบอกกล่าวท่านให้ท่านมีเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ มีขวัญกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามา อุปสรรคในปัจจุบันมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่นะอุปสรรคที่เราเจอมันมีทั้งเชื้อโรคมันมีทั้งคนมันมีทั้งสิ่งของต่างๆที่เป็นอุปสรรคกับเราเราต้องฝ่าฟันไปให้ได้ แล้วก็ข้อสำคัญเราต้องดำรงชีวิตอย่างนี้ให้ได้ ในวิกฤตแบบนี้ ผมบอกหลายคนบอกว่าชีวิตผู้คนเงินไม่สำคัญผมบอกว่าไอ้นี่แหละหัวใจถ้าย้อนไปในสมัยโบราณมันก็ไม่สำคัญสักเท่าไหร่เพราะว่าเราอยู่กันได้ แต่ในปัจจุบันเงินสำคัญมากๆถ้าไม่มีเงินมันจะอยู่กันไม่ได้ท่านดูนะครับนะบางคนไม่มีเงินเห็นไหมว่านะไม่มีเงินเวลาที่ไม่สบาย คุณจะไปหาหมอที่ไหน ไปไม่มีเงินโรงพยาบาลไล่ออกนะครับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยท่านลองอุ้มใครไปสักคนหนึ่งบอกว่าเขาอาการหนักนะมา จะรักษาเขาจะรับท่านไหมนะเขาบอกว่า เอานะ เงินมาจ่ายก่อนแล้วค่อยเข้ารักษานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นเนี่ยคนที่มาพูดกันเปล่าๆนะครับบอกว่าเงินไม่สำคัญเนี่ย นะท่านย้อนไปดูใหม่ที่เขาพูดว่าเงินไม่สำคัญเพราะเขาพอจะมีแต่ถ้าไม่มีขึ้นมาเขาจะบอกว่าเงินน่ะสำคัญ เพราะเงินเนี่ยจะทำให้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยจนถึงตาย เวลาตายก็ต้องใช้เลย นะไหนจะค่าน้ำมันเผาไหนจะสวดพระอภิธรรมมันเป็นเงินทั้งนั้นนั้นท่านจะบอกว่ามันไม่ใช่เงินมันก็ไม่ได้ นั้นเรามาบอกว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน นะอย่างนี้แล้วก็มีสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจผมเอาเรื่องพระมาคุยกับท่านเอาเรื่องต่างๆมาคุยกับท่านท่านจะได้ข้อมูลเวลาที่ท่านไปผมบอกว่าวัดเนี่ยยังเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนได้มากมายวันก่อนผมไปวัดถ้ำตะเพียนทองนะได้ไปกินของอร่อยอร่อยเขามาเปิดโรงทานให้ได้กินกันเนี่ยครับนะวัดแล้วเราไปเราได้นะได้ไปนั่งในโบสถ์เย็นๆได้ไปท่องธรรมะได้ไปฟังนะได้ไปกราบเกจิมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะบางคนฟุ้งซ่าน นะไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ไปวัดช่วยได้นะเวลาเข้าไปเกจิเป็นขวัญกำลังใจได้ นะท่านให้กำลังใจเราเราก็มีขวัญกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตท่านดูไหมมันมีโฆษณาอยู่ตัวหนึ่งนะผู้ชายคนหนึ่งกำลังปีนสะพานจะกระโดดสะพานแต่ในตัวรองเท้าใส่รองเท้าอย่างดีเสื้อผ้าอย่างดีนาฬิกาอย่างดีคนขอทานผ่านมาเห็น นะผ่านมาเห็นนะบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งตายอย่าพึ่งโดดนะไอคนนี้บอกว่าอย่ามาห้ามอย่ามาห้ามเดี๋ยวเขาเขาไม่ไหวแล้วเขาจะโดดก็ทำท่าจะโดดนะไอคนขอทานบอกว่าอย่าพึ่งโดดจะโดดทำไมอย่าพึ่งโดดนะเอานาฬิกามาก่อนนะนาฬิกาสวยเอานาฬิกามาก่อนนะหมอนั่นก็ยื่นนาฬิกาให้ นะพอกำลังจะโดดจะโดดไอ้หมอนี่บอกว่ารองเท้าสวยเอารองเท้ามาก่อนตายไปไม่ได้ใช้เอารองเท้ามาก่อนเอารองเท้ามาให้ นะ คนนี้ซึมเศร้าอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าภรรยาเป็นมะเร็งเสียชีวิตตัวเองคิดว่าตัวเองอยู่ไม่ได้นะเอาลูกตัวเล็กๆไปฝากให้แม่เลี้ยงไว้ปรากฏว่าสิ่งที่เขาลืมคิดไปก็คือลูกเล็กๆของเขา เผอิญว่าลูกเล็กของเขาเนี่ยนะโทรเข้ามาพอดีในโทรศัพท์ซึ่งขอทานขอแล้วนะขอโทรศัพท์แล้วเขาบอกว่านะนะโทรศัพท์ดังก็เอาโทรศัพท์ไปพูดปรากฏว่าปลายสายเป็นลูกสาวครับ ลูกสาวบอกพ่ออยู่ที่ไหน นะรอกินข้าว เท่านั้นเองละครับนะจะรู้ว่าชีวิตเนี่ย ยังมีความหวังอยู่ ยังมีคนที่รอคอยอยู่นั้นอย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว นะตัวเองตายแล้วลูกล่ะจะอยู่อย่างไรเนี่ยแหละครับนะผมบอกว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำเถอะนะแล้วก็มาดูสิ่งดีๆผมไม่มีวาจาหยาบคายที่มาพูดให้ท่านฟังผมไม่มีกิริยาอาการที่มาด่าท่าน นะพูดไปด่าไปผมไม่ทำแล้วเด็กๆผู้หญิงดูรายการผมได้หมดดูแล้วเรามานั่งนึกคิดผมไม่ได้มาหลอกล่อท่านไม่ได้ให้ท่านมาเช่าวัตถุมงคลเสียเงินเสียทองผมบอกว่าคนที่มาดูรายการผมช่วยบอกหน่อยใครมาดูแล้วเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเขาช่วยบอกหน่อยใครมาดูรายการผมแล้วเนี่ยนะชีวิตล่มจมพังผมอยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมทำเนี่ยผมจัดรายการเพื่อทุกคนทำเพื่อทุกคนท่านเข้ามาเวลาท่านมีความทุกข์เวลาท่านไปโดนเขาโกงเวลาท่านพลาดไปผมเป็นห่วงเป็นใยผมมีความเข้าใจว่าเงินเนี่ยมันหายากเวลาท่านไปโดนเขาโกงมาเวลาท่านไปโดนยอดลมมาเวลาท่านลงทุนผิดพลาดวงการพระมันไม่น่าลงทุนผิดพลาดนะผมบอกให้ ถ้าท่านมีข้อมูลกันจริงๆนะมันไม่มีการลงทุนผิดพลาดแน่นอน นั้นการลงทุนผิดพลาดก็คือว่าท่านไม่ได้คำนวณ แล้วก็ท่านอาจจะโดนคนใกล้ชิดของท่านซึ่งท่านไว้ใจเขามากโกง แต่ถ้าท่านมีข้อมูลมีอะไรทุกอย่างเนี่ยผมว่าท่านไม่ผิดพลาดในการเช่าหาสะสมแน่นอนฮะถ้าข้อสำคัญนะครับท่านไม่โลภนะผมเคยฟังจากเซียนดังหลายๆคนเซียนดังเขามีข้ออ้างเวลาที่เขาดูพระแล้วเขาซื้อพระเก๊เขาจะบอกว่าด้วยความโลภ แล้วก็อยู่ในความมืดมองไม่ชัดนะออกมาก็เลยโดนเก๊แต่ว่าโดนเก๊เขาจะกินเลือดเขาไม่เอาไปขายต่อเขาจะเก็บไปเลยนะไม่เอาออกมานะบอกว่านะไปโดนพระเก๊มาเขาก็ไม่พูดเขาจะกลืนเลือดนี่คือสิ่งที่นะเซียนต่างๆเขาทำถามว่ามีผิดพลาดไหมมีนะมีผิดพลาดอยู่แล้วแต่ท่านมาดูรายการผมเนี่ยท่านผิดพลาดเนี่ยพระองค์ละเท่าไหร่นะผมไม่ได้บอกให้ท่านไปเช่าพระองค์ละสามสี่แสนห้าแสนนะมาดูรายการผมนะพระที่ผมพูดไปเนี่ยบางองค์ร้อยเดียวบางองค์สองร้อยถ้าท่านลงทุนนะลงทุนแล้วบอกว่าขาดทุนไปสามสี่แสนผมบอกว่าอันนี้ อันนี้ความผิดพลาดของท่านจริงๆนะครับนะพระองค์ละไม่กี่ตังมานั่งพูดคุยแต่ท่านขาดทุนถึงสามสี่แสนท่านไปลงยังไงอะครับ นะท่านไปลงยังไงนั้นผมบอกว่าถ้าท่านมาดูรายการผมท่านยังพลาดถึงขนาดนั้นผมบอกว่ามีทางเดียวท่านเลิกเถอะครับ ท่านเลิกเถอะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ไอ้นั่นแสดงว่านะแสดงว่าท่านโลภแสดงว่าท่านไม่รู้ทิศทางในการลงทุนที่แท้จริงแล้วท่านจะไปลงทุนทำไมล่ะครับอย่างนั้นผมว่าท่านไปหาอาชีพอื่นทำดีกว่านะอย่ามาลงทุนวงการพระเลยนะเพราะว่า ถ้าท่านลงทุนอย่างนี้นะพระราคาไม่กี่ร้อยบาทแต่ขาดทุนกันทีสามสี่แสนนะผมบอกไอ้แบบนี้นะอยู่ไม่ได้ครับนะอยู่ไม่ได้ท่านโบกมืออำลาเถอะนะไปทำอาชีพอื่นนั้นผมบอกว่าจะดีกว่าเอาละครับ นะตรงนี้นะมีเวลาเรามานั่งพูดคุยกันนะคุณโอจองหลวงปู่โตไปแล้วพิมพ์สวยถูกใจมากนะรักนี้เพื่อเธออาจารย์ประสบการณ์ทางนี้เยอะมากครับนะพระใหม่นะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะทั้ง TikTok ด้วยนะครับนะ TikTok แล้วก็เพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews วันนี้เราก็นะเอาข้อมูลมาบอกนะครับก็สามหัวข้อสี่หัวข้อที่เรามาคุยกันนะครับเรื่องของกลุ่มเรื่องของพระย้อนยุคนะครับนะกับพระเก๊นะท่านก็จะแยกกันได้ออกนะครับแล้วถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของวัตถุมงคลเกจิต่างๆเราก็มานั่งพูดคุยให้ท่านฟังนะท่านได้ข้อมูลนะแล้วท่านไม่สบายใจเนี่ยนะครับผมบอกถ้ามาดูรายการผมแล้วไม่สบายใจผมแนะนำนะครับนะท่านอย่าดูอีกเลยนะครับนะอย่าดูอีกเลยเอาที่ดูแล้วสบายใจแล้วท่านค่อยเข้ามาถ้าเข้ามาแล้วไม่สบายใจเนี่ยผมบอกนั่นคือหายนะกับชีวิตท่านนะฮะเพราะว่าท่านยิ่งไม่สบายใจท่านมาดูบ่อยๆบ่อยๆท่านยิ่งจะไม่สบายใจหนักเข้าไปใหญ่นั้นผมบอกว่าท่านเอาที่ท่านชื่นชอบแล้วค่อยเข้ามาติดตามกันนะนั้นผมบอกอย่างนี้แล้วหลายคนบางท่านบอกว่าเนี่ยการพูดการจาเนี่ยไม่ลื่นหูนะมีนะเนอะเข้ามาปะปนเยอะแยะมากมายผมบอกว่ามันเป็นบุคลิกของแต่ละบุคคลนะครับถ้าท่านอยากจะดูแล้วลื่นไหลผมแนะนำให้ท่านไปดูสรยุทธ์นะไปดูใครต่อใครที่เขาเป็นพิธีกรหลักอย่างนั้นถ้าผมนะถ้าผมบอกว่านะถ้าท่านจะเอาแบบนะแบบเป๊ะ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 ป่านนี้ผมไม่จัดรายการโทรทัศน์แล้วนะไปเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ดังๆแล้วนะผมว่าทำตรงนี้มันเป็นสื่อของผมนะสื่อเล็กๆน้อยๆที่สามารถมาพูดจาสื่อสารกับท่านได้นั้นเนี่ยถ้าท่านคาดหวังอะไรกับผมมากผมบอกว่าท่านดูรายการอื่นเถอะนะอย่ามาคาดหวังอะไรกับผมเลยแล้วยิ่งบางคนบอกว่าให้ลดไอ้นู่นลงลดไอ้นี่ลงพูดไอ้นั่นนะพูดไอ้นี่นะผมบอกว่าผมเนี่ยเหมือนไม้แก่นะครับนะเหมือนไม้แก่นะฮะนะคือดัดไม่ได้แล้วมีแต่หักอย่างเดียวนะครับนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องมาดัดผมหรอกนะท่านนะท่านดูตัวเองว่าท่านฟังได้ไหมท่านอยู่กับผมได้ไหมเท่านั้นเองถ้าท่านฟังได้อยู่กับผมได้ท่านก็อยู่กับผมฟังไม่ได้อยู่กับผมไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องมาดูก็เท่านั้นเองนะครับมันไม่มีปัญหาอะไรมากมายเอาละครับท่านสามารถจะติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงแล้วก็ยามค่ำคืนนะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มฝากไว้ทาง YouTube ด้วยนะครับ YouTube Kampeenews K A M P W E N E W S กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ลงไว้นะครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์รับไปอะไรที่เป็นทุกข์ทิ้งไปอะไรที่ท่านฟังแล้วได้ความสุขนะผมยินดีด้วยแล้วก็ผมก็อยากจะให้ทุกท่านนะมี ทุกอย่างที่ดีขึ้นทั้งเรื่องหน้าที่การงานนะสุขภาพขอให้แข็งแรงแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภขอให้มีทุกท่านทุกคนเลยนะครับวันนี้กราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ